ส่วนเราบอกว่าแมวเนี่ยเราบอกว่าแมวฉันอายุแมวฉันแก่กว่าหมาฉัน2 เดือนเลยนะ นี่คือภาษาไทย แต่เราจะปรับทั้งสองภาษาให้เป็นภาษาเดียวกันว่า แมวฉันก็สองเอาตัวเลขขึ้นก่อนนะภาษาอังกฤษ แมวฉันก็2 เดือนเลยนะ ที่แก่กว่าหมาเห็นไหม The cat, yeah, 2 months 2 เดือน 2 months older than แก่กว่า older than my dog, older than my dog หมาของฉันคือ
Than my dog.
my dog นี่เราต้องพูดให้ได้ หรือว่าคุณตุ๊กก็คุณตุ๊กอายุมากกว่า คุณตุ๊กอายุมากกว่าคุณติ๋มอยู่2 เดือน ก็บอกว่าคุณตุ๊ก 2 months older than คุณติ๋มเห็นไหม
Than
ได้ older than คือ ถ้าคุณติ๋มหนุ่มกว่าก็คุณติ๋ม
older than
2 months younger than เห็นไหม younger than คุณตุ๊ก younger than young แปลว่าหนุ่ม ถ้าใส่ ger แปลว่าหนุ่มกว่า younger than than เมื่อเทียบกับคำว่า than ตรงนี้ไม่มีความหมายอะไรหรอก ว่าหนุ่มกว่าเมื่อเทียบกับคุณติ๋ม แก่กว่าอายุมากกว่าเมื่อเทียบกับคุณตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยคำว่า than เนี่ยคือเทียบกับ แค่นั้นเอง ถ้ามีเออมันต้องมี than ขึ้นมาทันทีเลย มันเหมือนคำว่าโอโอแปลว่าแก่ แก่ ถ้าแก่ ถ้า so old
Older than older
มันจะใช้ได้แค่
than.
so old คือแก่มาก A little old แก่นิดนึง A little old มันจะเป็นภาษานี้ของคำว่าแก่นะครับ แก่คืออายุเยอะกว่า ถ้า older ก็คือแก่กว่าหรืออายุมากกว่า younger ก็คือหนุ่มกว่าหรืออายุน้อยกว่า นี่คือคุณต้องเข้าใจภาษาไทยเพื่อคุณจะไปพูดนะครับว่า oh, my yellow car รถคันสีเหลืองฉันก็มันมีอายุมากกว่ารถคันสีแดงอยู่2 ปีเห็นไหมสีแดงคือ yellow car เห็นไหม My a red car, my yellow car รถคันสีเหลือง
Red
my yellow car เห็นไหม my yellow car รถคันสีเหลืองของฉันเห็นไหมสีสีจะเอาไว้ข้างหน้า my yellow car เห็นไหมเราต้องรู้เลยนะ my yellow cars, yeah, 2 years 2 ปีเลยนะ 2 years older than my red car เห็นไหม my red ต้องปากนี้
Red car.
red, my red car เห็นไหมต้องค่อยพูดใช่
Red S
ซึ่ง now ตอนนี้
red.
my red car is five ตอนนี้ my สีแดงรถสีแดงกี่ปี 5 years, 5 years old ใช้ได้นะ5 ปีแบบนี้นะ 5 years old หรือว่า 5 years old 5 years old ยังใช้ได้นะ แต่ว่าถ้ารถ5 ปีเนี่ย เราก็เหมือนคนนะ แต่ว่าเราจะใช้ว่ารถ5 ปีที่เราใช้เนี่ยจริง ๆ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะว่า คือเราก็จะไม่ถึงพูดว่าโอนะที่จริงรถแต่ก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นหรอก แต่จริงๆก็ต้องบอกว่า I bought Have ฉันใช้รถคันนี้ I bought ซื้อ this new car ฉันซื้อรถคันนี้เราไม่ต้องพูดเหมือนโอ เหมือนคนมีชีวิตนะให้เราพูดว่า
สวัสดีค่ะ
I buy I bought สวัสดีครับ I bought
สวัสดีค่ะทุกคน
I bought it ฉันซื้อมัน I bought it ฉันซื้อมัน I bought it 5 years ago เห็นไหม ฉันซื้อรถคันสีแดงมาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว 5 years ago 5 years ago เห็นไหมเราต้องฝึกพูดให้ได้ให้มีความเข้าใจนะ 5 years ago วันนี้เราจะมาตีแตกกัน เราจะมาตีแตกว่าคันสีแดงเราซื้อมาได้ 5 ปีนะครับ เราบอกเลยว่า รถคันสีเหลืองก็มันก็มันอายุมากกว่า older มันยังใช้แทนว่าอายุมากกว่าได้นะ ใช้มันแบบว่ามันเยอะมันนานมันมากกว่ายังใช้ได้นะครับ หรือว่า longer ยังใช้ได้ longer บางคนอยากใช้ยังอยากใช้ longer ก็คือนานกว่า หรือนานกว่ายังได้นะ ยังได้ longer นะ longer นานกว่า I use this phone I use this phone I use this phone 2 years 2 ปี longer than this phone ของอันนี้เนี่ยSamsung phone I use เห็นไหมเราใช้เลยนะ เนี่ยเราใช้ได้นะ I have used หรือ I've used this phone ฉันใช้โทรศัพท์เครื่องนี้คือ Samsung phone two กี่ปี 2 years 2 ปี longer than นานกว่า longer than iPhone longer than iPhone iPhone phone smart ตรงนี้มันจะเป็น Apple phone iPhone แต่นี่เรา iPhone phone ยังใช้ได้นะครับ เราฝึกพูดให้ได้นะ ว่า longer นานกว่า เราใช้ได้นะนานกว่า ยังใช้ได้เลยI อะไรอีกครับ ลอง longer ลองใช้สิ longer I can อะไรครับ I can love you longer ฉันสามารถรักคุณต่อไปได้ longer ยังนานขึ้นไปอีกต่อไปได้ไงครับ longer ยังได้นะเออ I can love you no longer no longer แปลว่าไปต่อไม่ได้นะ no longer ไปต่อไม่ได้อีกแล้ว I can love you no longer ฉันสามารถรักคุณแบบไปต่อไม่ได้อีกแล้วนะ ก็คือรักไปต่อจากนี้ไม่ได้แล้วแหละ มันจบไปแล้วเห็นไหม no longer เราต้องฝึกพูดนะครับ มันสำคัญมากนะสำคัญที่สุดเลย เนี่ยพวกเราต้องจะเรียนภาษาอังกฤษทั้งทีต้องรู้พวกแบบนี้นะครับ Oh, your dog is old. Your dog is so old. โอ้หมาคุณแก่จัง But your cat is so young. แมวคุณหนุ่มจัง Maybe your dog 10 years older than your cat เห็นไหม อาจจะหมาคุณ10 ปีนะที่มันอายุมากกว่ามันแก่กว่าแมวคุณ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันต้องฝึกฝึกฝึกพูดออกมาให้เป็นธรรมชาติ เราต้องนั่งฝึกพูดให้เป็นธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เรายังไม่ค่อยเน้นกันไม่ได้เรียนผิดวิธีกัน เห็นไหมครับ new กับ new newer newer new จะอ่านว่า new นะ new new แต่ถ้าใหม่กว่าเขาจะอ่านว่า newer newer นะครับ newer นะครับ ต้องพูด newer ถ้าเก่าเขาเรียกว่า old กับ older เห็นไหมแก่ไม่ใช่เก่านะ อันนี้มันเก่ากับมันใหม่ new yeah, my car newer than your car รถของฉันใหม่กว่ารถของคุณเด้อ My car 2 years 2 ปีเลยนะที่ newer than your cars ใหม่กว่ารถของคุณ นี่คุณต้องพูดเป็นนะครับ เดี๋ยวจะให้พูดนะ ตอนนี้ครูโทนี่จะซ้อมลงไปอีกนะครับ จะให้พูด newer than ใหม่กว่า อันนี้คือใหม่กว่า Newer than ใหม่กว่า ยังได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมบางคนยังพูดอีกคำนี้ไม่เป็น บางคนยังพูดคำนี้ไม่เป็นนะคำว่า early early กับ
เออ
early มันต้องพูด early morning ตื่นแต่เช้าไง ถ้า earlier เปลี่ยน y เป็น i เติม er เนี่ยคือ earlier, yeah, earlier เช่น คุณจุ๋ม today คุณจุ๋ม woke up so early morning คุณจุ๋มตื่นแต่เช้ามาก ๆ เลยนะ so early morning, but คุณอะไรครับ คุณตุ๊ก earlier, woke up earlier ตื่นเร็วกว่าอีก เห็นไหม woke up earlier ก็คือพอนี้ตื่นเช้าแล้วตื่นแต่แรกๆแล้ว คุณตุ๊กยัง earlier ยังก่อนหน้านั้นไปอีกคือ earlier นี่คุณต้องเข้าใจ earlier เห็นไหม earlier เห็นไหมเนี่ยเราต้องพูด earlier ให้เป็นเพื่อให้ฟังฝรั่ง Yeah, เข้าใจไหมครับYeah, I woke up so early morning ฉันตื่นแต่เช้ามากเลย so early morning, but คุณติ๋ม is still earlier, is earlier ก็ยังก่อนเสมอ is still ก็ยังคงแบบก่อนเสมอ is earlier ก็ยังได้ is earlier earlier ก็คือก่อนเราแน่นอน earlier. Oh, I think sometime มันบางฉันคิดว่ามัน is enough for her sleeping time มันไม่เพียงพอสำหรับเธอ It's not enough for her. Is not enough. Enough ก็คือ enough แปลว่าเพียงพอ not ก็คือมันไม่เพียงพอนะ You have time not enough for you because you woke up so so early morning. Maybe you have About not over ไม่เกิน not over คือไม่เกิน เราต้องพูดให้ได้นะ You have not over 5 hours for sleeping ไม่เกิน 5 ชั่วโมง 5 hours for sleeping
เนี่ย
Each night คำว่า each night คือแต่ละคืนจำไว้นะใส่ each เข้าไปแล้วก็ชู่ไล่ไก่ each night แต่ละคืน each night each car แต่ละคัน each car each อะไรอีกครับ Each แต่ละอะไรครับ Each person แต่ละคน each person each อะไรที่แต่ละรถแต่ละคัน แต่ละคืน แต่ละบุคคล อย่างเงี้ยเราใช้ได้นะ each อะไรอีกครับ each อะไรอีกที่ได้แต่ละอะไร แต่ละนาที แต่ละชั่วโมง each year แต่ละปีอย่างเงี้ย each month each month เราต้องใช้ให้มันถูกนะ ว่าโอ้ ถ้าจะพูดเมื่อกี้ก็บอกว่า คุณติ๋ม I think it's not good for you มันไม่ดีสำหรับคุณนะ เพราะว่า you have time for sleeping not enough. Maybe I think you wake up so so early morning every day คุณตื่นแต่เช้ามาก แต่ but you แต่และคุณ and you sleep late night every day คุณก็นอนดึกด้วยนะ late นี่แปลว่าดึกนะ late late night นอนดึกนะ late night เห็นไหม late night นอนดึกนะครับ ถ้านอนแต่หัวค่ำก็ early เหมือนกัน early night เห็นไหมถ้า late morning ก็คือสาย ถ้า early morning ก็เช้าตรู่เห็นไหมมันแค่นั้นเองเราต้องฝึกใช้นะ ถ้าเราไม่มีพวกนี้เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ เราต้องฝึกนะครูโทนี่จะเน้นให้